สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดทุกหม่องทุกแจพี่น้องเอ้ย กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างอีกคือเก่าเนาะ กะพบพ้อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เฮือนสว่างเอง กะพบพ้อกันในเวลาฮ้อนๆ แน่เนาะ ฮ้อนๆ แดดๆ แน่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะน้องเต้าเนาะ น้องเต้าจักเพิ่นมาอีหยังบุเนาะ เพิ่นแวะเข้ามาเฮือนสว่าง ไปถามเพิ่นก่อนเนาะ บรรยากาศฮ้อนๆ แดดๆ ก็มีคนนอนอยู่เตียงอยู่ไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีน้อง เออ ทางปีนในสวมเข้าไปด้วยแหละ ไปยังนะ
ไปซื้อน้ำกาแฟนมมากิน
เอากินกาแฟติซะ
เนาะ เออ
เจ้าได้บ่อยากบ่
อยากลงตีน
โอ้ ตีนเพิ่นบ่ได้ขายแล้ววะ
มันมาเป็นนั่นเด้ เป็น
โกโก้ บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส อยู่เฮือน
นา อันบ่ได้ไปนาบ่ หดผักหดนี่ ตายไปเลย
บ่ได้ไป ตายไปเลย
เออ ไปยังคือว่าได้เงิน 2,000
ฝากมาให้ว่ะ ฝากมาให้มื้อนะ
เออ
ฝากมาแต่เหิงแล้ว ไปกวดก็พอดีเบิด
ปวดไผ
ปวดแม่นะ เป็นมดลูกหย่อน ไปกวดใส่ว่ามดลูกหย่อน
ไปปาดบ่ บ่ได้
บ่ได้ปาด
เฮ็ดจั่งใดซะ
กินยาซื่อ
เออ กินยาซื่อๆ ถ้าว่าอันนั้นก็ยาเพิ่นวางให้มันถืกก็เซา บ่ได้ปาดเนาะ เพิ่นหลายปานใดเพิ่นไปกวดเมื่อวานนี่
ล้านหนึ่งกับ 700,000
แพงเนาะ เพิ่นวางยาให้กินจักมื้อนะ
วางยากินบ่ฮอดเดือนจัก มัน 15 มื้อจัก ยาได้เดือน
แม่นบ่ว่าตู้คำว่าสิขายไร่ขายนาน่ะ แม่นดีบ่ สิขายทางใด ทางภาคห้วยพุ้นบ่
ขายได้แล้วบอกไปชื่อได้ละมื้อ
ปาดมันก็แพงแน่เนาะ
นาหน่อยบ่ขาย
คือว่าตู้คำสิไถไร่ไถนาให้ฉันบ่ปีนี้
สิไถให้ลำ
เออ เจ้าก็สิเฮ็ดนาปีนี้ติ
ว่าแล้วทางไปเนี่ย ไปเรื่อยนะ เอาปลูกเอาป้าก็ได้เนาะ ป้าโทรมาก่อน
เขาปลูกเบิดข้าวจักอันว่า จักเป๋าอะนะ เขาปลูก
แต่ก็สามสี่เป๋าแล้ว
ว้าย สามสี่เป๋ามันก็บ่แม่นน้อยเด้นานี่
หลายเติบ ทำไมก็หลายเติบวะ
เออ
ที่ได้ใหญ่
แบบสีดำเนาะ สี่ห้าเป๋าเลย เพิ่นก็ย่างมาเหือย่อยเหือย่างเนาะ ฮู้อยู่บ่แม่นะว่าเจ้ามาพี้นะ
อยู่ไปมาเด้อเพิ่นน่ะ
เออ
มาอยู่ดอก
เพิ่นก็นอนอยู่หั้นแหละติ เป็นจั่งใดจ้ะ เพิ่นกินยาบ่ได้ไข้บ่
ยานะ พออยู่ได้แล้ว ยังเจ็บอยู่
เจ็บอยู่ คือว่าได้ไปกวดเมื่อวานนี่เนาะ
ตะกี้ก็ไปแล้วเทื่อหนึ่ง ไปอยู่กวดอยู่หมอไทยอยู่เทื่อหนึ่ง
เพิ่นก็ว่ามดลูกหย่อนคือเก่า อาการเพิ่นเป็นอาหารน่าเป็นห่วงนี่เนาะ
แมวไม่ใช่ของ
แมวนำเฮือนนี่แหละ แมวคนมาอยู่ บ่อึดแต่แมว แมวน้อยก็มีหั้นสามตัว อยากได้บ่
ได้อยู่
ได้
ได้อยู่
<laughs> ได้ก็มาจับเอาโลด ฮ้องแอวแอวอยู่หั่น
เมื่อมีหายเพลงเนาะ
หายเหียง อัน เออ แมวเจ้าบ่เห็นเลยบ่
มันชนเขานะ
แมวเจ้าบ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นเลย แมวเด้ว่ะ ตุ้ยช่ำอ่ะ เพลงช่ำเฮียซะ มันสิว่าไก่เนาะ มาแต่สวรรค์เนาะ เฮียซะ
มาแต่สะหวันนะเขตพุ้นติ ไผเอาให้คือมาแต่ไกลแท้
บ่อนเยี่ยมทำงานได้
เออ
แมวหลาย มันได้ลูกหลาย เอามาเลี้ยง
ได้หยังแน่ไปอันในเมืองมื้อนะ ไปกับบ่าวจิต
ได้กระตุก คุ
ครบเบิดแล้วบ่เครื่องเฮือนบัดนี้
ก็ยังบ่ครบเบิดดอก เงินบ่พอนะ
เอ้า จังว่าบ่พอ คือว่าเงินหลายอยู่
เบิด 5-6 แสนมื้อน่ะ
เห็นอยู่เจ้าขี่รถไปนำบ่าวจิตมันหยังเด้ น้องมะนาว มาแต่ทางใดเด้นะวะ
เป็นคู่เป็นเครื่องใช้เพื่อนแล้ว เอาเนี่ยอย่างนั้นอย่างอันได้ อย่าง
ผ้าอีตู้อีตี้ก็ได้แล้วบ่ คือผ้าขี้เมี่ยงว่าหั่น
บ่ชื่อผ้า
เออ คือบ่ชื่อก็สิลงไฮ่ลงนาเลย
บ่ชื่อ สิตุกยังบ่ชื่อ
บ้านคณาทนๆ ในปีนี้เนาะ เป็นจังได๋ผักนะ
บ่มาเยี่ยม
ผักบุ้งเอ้ยซื้อให้นะ
ยังบ่ได้บาน มันเลด ฝนตกพุ่นแหละ ตกเรื่อย ตกเรื่อย มันเลดดีดอได้ พอตอนเช้าตอนแลงก็มา เขาเหี่ยวเขายืด
แม่นแน่ ช่วงนี้
แต่คนก็ยังฮ้อนง่ายๆ
เดือน 5 ฮ้อนอยู่บ่จ้ะ ทางเฮือนเจ้าพุ้น
ฮ้อนแล้ว
บ่ คิดว่าทางฮ้อนแต่ทางเฮือนเอื้อยนะ
ฮ้อน
ไปซะ ไปหั่นน้ำปะ มีอยู่บ่เนาะเพิ่นว่า ก็มีอยู่เพิ่นแหล้ว น่ะ เนี่ยไปยัง วานนี่ ไปเฮือนตู้คำติ บ่ได้ไปหาเพิ่นบ่มื้อนี้ บ่มีกุ๊บบ่มีหมวกเนาะน้องมะนาวนี่ สาลาย ไผมาหา <laughs> บรรยากาศเนาะพี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายเนาะ แดดแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีงานศพเนาะ ในบ้านสว่างทางพูนพี่น้องเอ้ยสองคนเนาะมีสองศพมื้อนี้ จ้าหนังเม่นกินข้าวเปียก
กินตอนกุ้ง
พิเศษบ่ อ๋อกุ้งทะเลคือมาอยู่ไกลแท้นี่ อยู่ถ้วย แค่น้องเม่นบ่
บ่ได้ไอ้นี่ไอ้มันโปรโมชั่นได้อันว่า
เขาก็บ่จักเขาก็เว้าอยู่เฮาบ่รู้
จักหัว
จะเรียกไหม นี่บอก พี่หลามได้จ้ะ
ถ้าไม่ใหญ่พาหลานนะมากินเฝอเนาะ
บ้านไหนน้องเลยได้มิ
กินเฝอแล้วก็กินน้ำปั่นกินน้ำชงเนาะ
ชิมดูมินึงชิมด้วยชิมด้วย
กินตั้งต่อเลยแบบบ่ต้องชิมได้
แม่เพิ่น
อยู่ไหมชิม
แม่เพิ่นบ่กล้ากินของลูกว่าชิมบ่
ครับ
เออ
เออ
หวานมิ่นน่ะ
แล้วลุงเอ๋ยตะกี้มัน 11,000 ตอนนี้มันเหลือ 1,000 นั่นแหละก็สาวใส่โทรศัพท์บ่เป็นนักดิเนาะ
เปลี่ยนเอาของเราหัว
เอาลูกนั้นว่าอันน้อยๆดิ
เปลี่ยนเอาแน่
มันเนาะ มา
ผมแล้วก็ใส่เฮียได้ลุงอ่ะ
เฮ็ดไว้เด้อน้องมิ้นมึงแน่น้องเต้ายืนคุมอยู่ค่ะ <laughs> ทำเอวเธอเลออยู่ ขายดีบ่น้องมิ้นมื้อนี้ ธรรมดา
โอ้ยนางนี่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นหากระตือน ถามตั้งหลายที
เออนั่งหลายว่าขายถ่านะ เออว่าไม่ค่าออนไลน์เพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้องนอนพักผ่อนเป็นธรรมดา อ้า ได้ไปซื้อน้ำแข็งอีกบ่ ขายดีขนาดเนาะ ไปเอาน้ำแข็งอีก
บ่ หลัก 7 บ่ คือกันกับหลัก 5 บ่เนาะ
อันเดียวกัน แต่อันว่าก็บ่ใช่เครือข่ายเดียวกัน
เป็นจังหวะได้
ส่งไอ้น้องเพิ่น
เออ
ได้เลย
เมือก็ได้บางเด้
เมือได้บ่
เมือได้
เออ
แม่ทำเงินแน่
เมือวะ มาไวไปไวให้น้องเต้า
ลงมาแปะปลาน้ำปั่นผู้
ได้เงิน 2,000 เพิ่นว่ามื้อวานนี่ ปะโธ่ หมานแท้หวะ
หมานเงินแท้น้องมะนาว
เออ
ได้ซื้อกินเด้อ
บ่ได้ซื้อกิน
บ่ได้ซื้อกิน
เอาน้ำปั่นแก้วพุ่นละ เอาน้ำแข็งหน่อยเด้อจ้ะ
ดีใจนำน้องมะนาวเนาะ เพิ่นได้เงินนำผู้ใหญ่พี่น้อง
30 เลย เงินไป
เมื่อยใจเด้
เมื่อได้ผู้
ที่จริงก็เข้ามาอยู่เลย เกิดย่างเดือดน่ะ
นี่
เออ กินนี่เลย จักสอบอะไรไปเป็นสอบ
ถ้ามึงเหรอบอกเอาน้ำหันน้ำสอบเขาเลย ก็ค่อยชิมาเทให้เนาะไป
เมื่อได้พูดเนาะ
เออ เจอทันเด็ด
เจอเลยใช่
เป็นไง
นี่ โอ้ย แต่กระทง
ถุงละ 30 บ่
ถุงละ 10
ถุงละ 10 โอ้ สามถุง
30 อยู่บ้านเด้
เอ้า อยู่บ้าน
น้ำแข็งพี่น้อง ถุงละ 10
ตาย พัน ตายแล้ว เอามาผู้เช้านี่ สั่งก็อยากเอา
ถ้าว่าบ่น่าได้ขายแน่นี่ ห่วย ละลายเบิด
พอแล้ว
ฮะ
มันแข็งจัง
เออ เจ้าอีก เหลืออยู่บ้านธรรมดา จักตัวหน่อย ถ้ากินแล้วมันเกลือสบาย
ปูนลูกค้ามาเลย ไปไวไปไวมาเลย มาย่างตำเรือ
อยากกินจี้ป่ะ
เออ กินอยู่ คันว่าเจ้าตำสู่กิน
เดืออะไร เมื่อเอาจิตหัวข้าไป อยากกระทง
<laughs> ญาติ
ญาติมีผีค่ะ
ญาติ
นี่กันเด้อ นี่ให้ฟังงานก่อน
ตอนนี้ <laughs> แม่ค้าหลายเพิ่นกำลังสิขายเนาะ
รอด
รอดบ่ คิดว่าวุ้นเส้นนะ
รอด
โอ้ นี่ก็เนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากกินส้มกินเมี่ยงแบบบ่ยาก ตำแจ่ว เอาเกลือมีนะพี่น้อง
30 สองกัน
เออ 30 จะมาทำสดไงเด้ โมง
ไว้แท้นะ
สามสดสี่สด
มีอยู่แล้ว อยู่แล้ว มันหนาเขาบอก
ไปเนาะ เพิ่น
หลายชุดแต่บ่มีกันเบิดเวียด
เออ ปือเพิ่นก็ขาย น้ำปั่นเพิ่นก็ขาย
อันลูกชิ้นเขาก็สิใส่สองลูกเนาะ เพราะว่ามันแพง
เออ
ใส่หลายบ่ได้ กำไรบ่มี
ใส่หลายบ่ได้ ยันลูกค้ากินบ่เบิด
เออ ค่ากินบ่เบิดมาอีก
<laughs> ฮะ ผัวเพิ่นก็เป็นแต่เพลงเฮ็ดน้อยเจาะไอ้เจ๊นะพี่น้อง <laughs> น้อยไอ้เจาะไอ้เจ๊
มากับพ่ออีกเนี่ย สว่างมันไปขึ้นดีบ่สว่าง
บ่ได้ไปข่อยปวดหัว
ขัวนั่นก็จะ ไปบอกเอาลง
คุณหลานชายอัศวินนอนกินนมเบิ่งเกม
สบายดี
เบิ่งการ์ตูนเนาะขาคุยห่างอยู่
หน่อยนะสมมติ
เอาอีกของนี้นะ
ว่าอันนี้ก็จะทำให้ทัน
เอาไว้เนาะเขามาบางทีเลย
เรียบร้อยเนาะโอ้น้ำแข็งมาชงอีกเลยพี่น้องเอ้ย ไปซื้ออยู่
แต่เอาอีกอย่างนะเนี่ยนะเอ้ยจานน้ำตกบ่
โรงงานนั้นมา ฮอดกินนี่เนาะบัด พอดี รถพนักงานเพิ่นมาส่ง
เอาไว้ทางนี้นะไว้
มีอยู่บ่มีบ่มีอยู่บ่ก้อนบดน่ะ
มีเห็นแล้วเพิ่นสิถอยมานี่เลย
มีคำมาขับมากับเว้น ว่าไปตรงนั้นนี่ว่ามีแต่กลับมาคือมันวิ่งไปเลย
หน่อยแล้ว
แม่หน้าบ่ขับมาเป็น
ฮะรถจานช่อยเบิดน้ำมันเลย ตาย ตายแล้วมันเด็ด เรียบร้อยเนาะเพิ่งหน้าตา
เรียบร้อยเบิ่งดูหน้าตามันค่ะ
น่ารับประทานอร่อย <laughs> เออเพิ่นกินอยู่นี่บ่บ่ได้เมื่อสู่ลูกสู่เต้ากิน
เพิ่นได้กินเจ้าเจ้าเนาะ
เออ เอาบางคนเพิ่นเอาเมื่อสู่ลูกเพิ่นกินเนาะ เจสวนมัน
เออ
อ่าน
แบบแซ่บมันต้องคำใหญ่ๆประมาณนี้
อ่า
อืม
เดี๋ยวเบิ่งดูค่ะ อืม
อืม
กินอ่างกันแท้นี่เป็นบาปเป็นเวรบ่ คือน้ำลายกกๆอยู่
อย่างนะ
เออเพิ่นกินคำใหญ่ๆดอกเออ
บัดเจ้าสั่งคือเพิ่นมีกุ้งเนาะสว่างเจ้าสั่งอยู่ใน
เออ แม่นโอ้จะว่ามื้อนี้เพิ่นเอากุ้งมาใส่ให้
คือห่านเดียวกันติ
โอ้
ลูกค้าไปจักบ่ได้สั่งมึงอ่ะเออโปรโมชั่น
กุ้งสั่นบ่ติ
เฮ้ยมันก็สวยแล้วกับทีนี้อยู่บ่สัก
อืม
นั่งเฮียงกันอยู่
บ่ติดมาถ้วยนี่แน่บ่จักโตเนาะ
บ่เพิ่นน่ะบ่กินกุ้งเพิ่นแพ้กุ้งน่ะว่าพุ่นน่ะ
แต่กุ้งทะเลติ
อืม
แต่อาหารทะเล
แม่นน่ะแล้วผู้ใดมีลูกเพิ่นว่าอันนั้นแพ้ใด
แต่อาหารทะเล
ตอนนี้ไม่ค่าลายก็มาปั้นน้ำต่ออีก เออ FC บ่ต้องถามหาเพิ่นเด้อเนาะที่ว่าบ่เห็นเพิ่นไปหาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เวียกเพิ่นหลาย
ต้องเป็นพวกข่อย
<laughs> เออ
ได้จิได้เงิน
เออเอาไปได้ยินคือว่าบ่ซอย
ไม่เป็นนะผมมึงไงยังไม่ต่ำน่ะ
เออสิปั่นให้จ้ะปั่น
เสียงเครื่องปั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้กลัวรถอันว่าบืนขี้ตม
โอ้ยอย่างห่อนซะเนาะ
เพิ่นเอาไปประชาได้แล้ววะเนาะ
ไปเลย
กำลังเทศแล้วก็จะเอาหม้อนึงไปส่งแล้วก็กลับมา
เออ สองศพเนาะ บ้านเฮาก็โอ้
เนี่ยบ่จักเทื่อหาตายเลยเนาะ
อืม
บ่จักเทื่อ
ตายก่อน ไปนำหลังเนาะ ไปตามหลัง
ตายก่อน เบิดเวรเบิดกรรมก่อนบัด
<laughs> ผู้อยู่กะ
ผู้อยู่ภายภาคหลังกะทำหน้าที่ต่อไป ใช้ชีวิต
ตากแดดตากนายต่อไปอีก
กินบ่
ทำมาหากินเนาะ
เรื่องให้ในเด้อ สวยมึงมาเตรียมเอาน้ำใส่เด้อ เอารถ
เด้ตาเฒ่ามานำเลยพุ่น เมียละนานเมือ
เอาห้องเตียงก่อน
<laughs>
เจ้ากินบ่จ้ะ
สิออกไปให้มันพุ่นบ่บัดนี้ เออ สิพอจากมาได้ซะ
เอาบ่น้ำปั่น เอาเฮียเต็มเฮีย
อยู่กัน อยู่กัน
เพิ่นว่างูนมีกติ ว่ามีก
มันว่ากันแล้ว
เนาะ เพิ่นก็ผลิตมากุ้งไก่ เพิ่นก็เอาศพไปส่งป่าช้าแล้วก็เมือเฮือนไผเฮือนมันบัดนี้เนาะ กุ้งไก่ก็เลิกเลย ก็สิประมาณนี้เนาะ เพื่อนพี่น้อง สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามารับชมคลิปสว่างแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี